สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอชุดนี้จะพาทุกคนไปดูสถานที่สำคัญระดับโลกอีกแห่งหนึ่งนะครับ เราจะพาทุกคนไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจและหลาย ๆ ด้านของโลกนะครับ โดยเฉพาะรัฐที่มีความสำคัญนั่นคือรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นรัฐที่เป็นที่ตั้งของบริษัทใหญ่อีกแห่งหนึ่งของโลกที่มีความมั่นคงมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เราจะไปกันที่ประเทศที่เป็นที่อยู่ของพระยาอินทรีนะครับ และไปที่เมืองสำคัญ นั่นก็คือ เมือง Mountain View รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเมือง Mountain View นั้นนะครับเป็นที่ตั้งของ Googleplex หรือสำนักงานใหญ่บริษัท Google นะครับ ตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย บริษัท Google เป็นบริษัทของอเมริกันที่มีรายได้หลักจากการโฆษณาออนไลน์ที่ปรากฏใน Search Engine ของ Google นะครับ อีเมล แผนที่ออนไลน์ ซอฟต์แวร์ จัดการด้านสำนักงาน เครือข่ายออนไลน์ และวิดีโอออนไลน์นะครับ รวมถึง YouTube ด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท Google รวมถึงการขายอุปกรณ์ช่วยในการค้นหา ซึ่ง Google สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่เมือง Mountain View รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา Google มีพนักงานจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้า คนนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งปัจจุบันนี้จำนวนพนักงานก็จะมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมนะครับ เนื่องจากบริษัทได้มีการขยายธุรกิจ และธุรกิจของบริษัทได้เติบโตเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจ YouTube ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท Google อย่างเป็นทางการ และที่สำคัญ Google นั้นนะครับเป็นบริษัทอเมริกันที่ใหญ่ที่สุด
Pithing. In Predistus Kings, Electro.
ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของดัชนีดาวโจนส์นะครับ ซึ่งรัฐแคลิฟอร์เนียก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานสำคัญระดับโลกหลายสำนักงาน เช่น สำนักงานของ YouTube สำนักงานของ Google หรือ Googleplex นะครับ ปัจจุบันนี้การพัฒนาของธุรกิจ บริษัท Google เป็นไปอย่างก้าวกระโดด
Pithing. In
และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ
Predistus Kings, Electro.